สวัสดีครับท่านผู้ชมลงคลิปนี้ไปก็วันเกิดผมแล้วเนี่ยทำไมเกมทำกับผมอย่างนี้เนี่ย ดูดิ เหลือหนึ่งตัวนะ โอ้โห ก็ฝากกดไลค์แล้วก็อวยพรวันเกิดให้ไฟเลเฟน fererfy ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ไฟเลเฟนหน่อยดูดิ เหลือหนึ่งตัวเนาะขนาดปีเตอร์เช็คอะยังไม่เจ็บเท่านี้เลยเห็นไหมเนี่ย ปีเตอร์เช็คกับเบคเคนบาวเออร์โดนแค่สามสิบตัว ก็คือแบบ จี เอ็ม เอาคืนนั่นแหละ แต่เอาคืนหนักเกินเว้ยนะ แค่จะมาริวซัวเรสเอง ไม่ได้อยากได้ด้วยตัวเลสเนี่ยทำไมทำอย่างนี้วะ นะ ก็เดี๋ยวว่าเปิดแนวทางการทำให้ดูเลยริวซัวเรสนะ อ่ะ ก็เล่นมาบ้างแล้วแหละ นิดหน่อย นี่นะเอาประมาณนี้ แปด ศูนย์ เจ็ด สิบ สิบสี่ โอเคไหม มันก็ค่าพลังจะตันที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เลยเห็นไหม หนึ่งร้อยเจ็ด นี่นะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ร่างอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตัดขวา เวลสามสิบสอง โอเค สไตล์ก็ Goal Poacher เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ด หาช่อง เก้าเก้า ผมอัพนะ ball control แปดหก แปดห้า เก้าสิบ นี่ตรง เจ็ดสอง เจ็ดสิบ จบสกอร์ เก้าสาม heading โคตรน้อยอ่ะ เจ็ดสี่อ่ะ <laughs> กองหน้าจริงปะเนี่ย ลูกโค้ง แปดห้า แล้วมันไป หนึ่งร้อยเจ็ด ได้ไงกูงงเว้ย speed เก้าเอ็ด speed ต้น เก้าแปด kicking power เก้าเจ็ด กระโดด เจ็ดสอง เนี่ย กูงงเนี่ย มันเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ได้ไงวะ ฮะ ความแข็ง เก้าสอง ตรงนี้นะ ตรงนี้แหละ balance แปดหก stamina แปดหก เออ นี่นะ ถนัดสองเท้าเนี่ย จุดเด่นมันแค่นั้นแหละ อืม เดี๋ยวมันก็น่าเก่งกว่านี้แหละ มันน่าจะเก่งกว่านี้นะ นี่ striker boost นะครับ สามารถไปใส่ตามกันได้นะ ที่ไฟล์เฟใส่ skill ก็จะมีโซ ยิงปั่น ยิงเหิน ยิงแรง ไอ้นี่ ยิงท่ายาก ตอกส้น First Time Phenomenal Finishing นะ ร่างนี้เนี่ย อืม Outside Curler Fighting Spirit ส่วนที่ผมจะใส่เนี่ย ตามนั้น One Touch Pass Two Passing Double Touch แล้วก็ Heading อีกอันนึงเนี่ย จะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย โอเคไหม ผมแนะนำหลักๆก็ตามเนี่ย โอเคนะ ก็เดี๋ยวไปดูนะ ความลั่นเนี่ย ที่แบบเหมามาเนี่ย มันจะทำขนาดไหนกันวะ ก็มาพร้อมกับ neymar เมสซี่ซัวเรสก็ เอ็ม เอส เอ็น ไปเลยเนาะนิดหน่อย โอเคไหมปะเดี๋ยวไปลั่นกันปุยไล่ลุยกันไปเลย มา ตอนนี้ก็ rank division สามตามเห็นกัน รู้กันอยู่เนาะ ขอจะลั่นกันปุยไล่ลุยกันไป เอาหน่อยนะซัวเรส เมสซี่ neymar โอ้โห เจอซัวเรสเหมือนกันด้วย ปะ ลั่นกันเลยนะ ต้องมีลั่นลักษณะให้เห็นอะสองตัวนี้สามตัวนี้ เอ็ม เอส เอ็น ช่วยกันแบกนะ ช่วยไอซัวเรสลั่นหน่อย มา
Hello, everybody, and welcome to today's match.
แบบเหมามาเลยอะแม่งเสียระบบชิบหาย เสียจัดอะ แบโกมี่ and พลาตินี่อ่ะหืม กาตูโต้โอ้โห เดี๋ยวมาซัดปากกันหรือเปล่าเนี่ยเซตเนี่ยยัง มา ลาม แทงไหม อ๋อ โอเค อืม ไป ซัวเรส speed ต้นของจริงเปล่า ของจริงนี่หว่า เฮ้ยซัวเรสปั๊บ โอ้โหชนเสาได้อยู่ล้ำหน้าซัวเรสยิงไม่เข้าเองอ่ะเนอะ เฮ้ย เสียระบบหมดเลยว่าแบบเนี้ยไม่เป็นงั้นวะ <laughs> ไม่คุ้มแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าไม่ลั่นน่ะ ครับ เอมา ล้ำหน้าวะ ไม่ล้ำ โอ้ จริงไหมเนี่ย ไปเช็คดิเช็ค วี อาร์ ดิ โอ้โหตรงไหนวะ มันมีระบบบอกเนี่ยแล้วเนี่ยเห็นไหม ลาตินี่ โอเค ไปเนี่ยมาวิ่ง เรามาตัวเลส โอ้ย เอาเอาเอาตัวเลสหักแล้ว phenomenal ไปทีนึง มันไม่ไอ้นี่เร็ววะตัวเลส เอากูจะยิงแล้วกูมั่ว <laughs> มันเป็นส่งเหรอวะ โอเคสวยพลาตินี่ คืนมาแล้วตัวเลส เบาๆพอเฮ้ยจริงมะเนี่ย โอกาสอย่างเยอะ หรือโกมันหนบขึ้นวะฮะโกมันหนบขึ้นหรือเปล่า โกแม่งหนึบขึ้นแน่เลยวะ แม่งปั้นกันอย่างดีอ่ะ ยิงไม่เข้าเลย สวย ตัวเลสอือหืออลอโค ไป โอ้โห มันตื้อแล้วมันตันว่ะ โอเค เพชเชอร์ กูอย่าบอกนะ มันยิงกูง่ายจังวะฮะ กูยิงมันอย่างยาก ไม่เป็นไร สวย ฝากด้วยตัวเลส โห ไปตัวเลส double touch ซัดปาก โอ้โห อย่าบอกนะ แม่งโอ้โห จังหวะสวนรัวๆเลยวะ เฮ้ย
Two added minutes has been indicated.
ลูกเกียร์ ลูกเกียร์มันก็ปรับใหม่ เมสซี่ โซเลส ปั๊บ เออ มาสักที ดิสกายซาวินโช แอนดรู Luis Suárez อะเนาะ เขามาแล้ว เอาบอลกลับไปเร็วมึงอะ ลูกแรกแล้ว แม่ง ยิงไม่เข้าสักที ลูกนี้แหละ
The goal scorer for Italy.
อีกลูกนึง เคครึ่งหลังว่ากันครึ่งหลัง อย่างน้อยก็ได้ลูกนึงละ เรียกโมเมนตัมกลับมากัน เอาหน่อยนะเว้ยลูกทีม ดูดิ กูยิงไปหกลูกอะ ใจตัวเลยทั้งนั้นเผลออะ ล้ำหน้าอีก เดี๋ยวเอาเบลมาช่วยแม่งหรอก
Request for
<laughs> แต่เล่น เอ็ม เอส เอ็น นะ ในคลิปนี้
around Charity Fund.
เอามา ลูกเขี่ยมันยากขึ้นนะผู้ชมนะ เนี่ยมันยากขึ้น แล้วเขาดักด้วยครับ จรวดแล้วจรวดแล้วเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิน้องชาย น้องชายนายเจียวเปล่า เอ๊บ มาแล้ว ตัวเลสวิ่ง เกือบ สองหนึ่งว่ะแม่งเอ้ย ตามแบบ เสียระบบหมดเลยว่ะ <coughs> ซิโก้อ่ะ โอเค เอาโซเลส เออ มีใครวิ่งไหมเนี่ย โห เมสซี่ โอเค
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
ลาตีนี่ โอ้โห มันจะเอาง่ายเลยดิ กูยิงแต่ละลูกอย่างยากเนี่ย สวยตัวเลส มาเมสซี่ แบ็คไปไหนวะ โอ้โห เฮ้ย ไปนั่นไม่เอาบอล ไปยืนหนีเขาเฉย หนีลูกบอลเฉยเลยวะ งงวะ เก๋ไป พิโล นู่นแล้ว neymar สวย ตัวเลส เท้าซ้ายแข็งมากของจริงโนชิงคาเบลนะ this guy and Luis Suárez เขามาอีกแล้วไง มันมาแล้วมันต้องกระตุ้นหน่อยนะ กระตุ้นหน่อยแม่งอีกลูกนึง หืม ไป สวย เฮ้ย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  มา เนี่ยมา ตัวเล็กอีกเปล่า วิ่งแข่งไปเลย อือหือ ต้องเปลี่ยนตัวหน่อยวะ แข่งเลยฟับ เนี่ยมาตัวแบกโอ้โห เฮ้ยมันดักบอลกัน ยากยังวะฮะ โอเคตัวเลส double touch ปัดเลย เออแฮตทริกแฮตทริกจริงไหมเนี่ย make it three อ่ะเฮ้ยโดนนำก่อนสองลูกซายวินโชไฟเลเฟน fererfy อ่ะ ซีไมโซโซไมไซเดอะเกตไฮเฮียไงท่านผู้ชมก็รู้ดีอ่ะเฟเลอร์อ่ะจะกลับมาเสมอนะ รู้อยู่ วันนี้มันเกิดเฟเลอร์ด้วยแม่งสนั่นจักรวาลของจริงว่ะให้เราได้เห็นนะ นะ ถ้าเราทำได้แล้วเราจะพูดอะไรก็พูดไปเลยนะเข้าใจไหมรู้อยู่สายวินโช นะไป ใครลงดีวะ ต่อเลสหน่อยแล้วกันนะ ต่อเลสเฮ้ยปีย่าไม่ได้เอามาเนี่ยปีย่า อ่ะจูดเลย นี่นี่เป็นหน้าคู่เลย หน้าคู่เมสซี่เฮ้ยหน้าคู่เบลดาอ่ะ โอเค สามลูกอะ comeback อะฮะ นิดหน่อยอะนะ
Substitution on the field,
rank ก็ตึงนิดนึงนะเพิ่ง re-rank มาเลยดิวิชั่นสามอะโห
number twenty-two, Bellingham. Coming on the field is
ตอนนี้ดิวิชั่นสามตึงมาก
number seventeen, Pirlo. Substitutions taking place.
โซเลส อะไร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 
There will be three minutes added time.
ครับ สวย บามิงโก โซเลส and เบล แล้วปาดมาตัวเลสอีกลูกนึง อู้แข็งมากแข็งมากดูดิแข็งจัดอะนะแข็งจัด โอ้โห มันต้องแบบชนน่ะดูมันกระแทกโอ้โหไม่ให้กูดูด้วยมึงนี่แม่งใจร้ายจริง ผมไปยืนอะไรกันตรงนั้นน่ะ ไปยืนอะไรกันตรงนั้นเยอะแยะวะนั่นน่ะ ยืนแยกกันหน่อยยืนแยกกันหน่อยเว้ย ซัวเรสโอ้โหยโอเค ก็แฮตทริกไปแล้วผมซัวเรสนะ โคตรลั่นนะเนอะแฮตทริกอะ comeback อะ Mister Comeback ไฟล์เฟน fererfy How ชาดอนไมเธอนะเหลืออยู่
ว้าว
ของจริง ว่ะหลุยส์ซัวเรส
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
อะโอ้โห ดู ดิ เอ็มเอส เอ็น เรียงกันสามตัวเลยเห็นไหม <laughs> ของจริงนะ ก็สามารถไปจัดการได้นะ ค่อนข้างลั่นตามที่เห็นกันเลยนะ ก็อาจจะแบบพูดแบบเมาๆนิดนึงท่านผู้ชมก็น่าทราบมันดีนะ แล้วก็แบบเหมาแพ็คไปด้วยอ่ะโหโคตรเจ็บใจอ่ะนะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็อวยพรวันเกิดไฟล์เฟน fererfy ได้โอเคไหมอือหือก็ลั่นให้ดูแล้วอะซัวเรสอ่ะ ขอมาเยอะใช่ไหมในไลฟ์สดอ่ะ ก็จัดให้ดูอ่ะนะแฮตทริกอ่ะของจริงไหม ของจริงจัดๆนะท่านผู้ชมนะ สามารถไปลั่นตามได้ท่านผู้ชมนะ ก็จะมานี้นะครับคลิปนี้ ถ้าเกิดอยากให้ผมมารีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย